สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้คลิปจะได้กระจายเนาะเพื่อนจ๋านะคะ แต่ก็นะคะย้ำไว้ก่อนนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ในทุกๆแนวทางเนาะก็เหมือนกับแอดท่านอื่นเหมือนกันนะคะ จะให้เข้าตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็พิจารณากันเอาชื่นชอบค่อยตามนะคะ ถ้าวันไหนไม่ชอบนะคะ ก็ตามนิดๆหน่อยนะคะ พอได้ลุ้นก็พอนะคะ อาเมื่อวานนี้ลาวสตาร์ของเราสีลาวของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แอดไม่ได้เช็คให้นะคะ ถ้าเข้าก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าหลุดก็กราบขออภัยนะคะ แอดก็ใช้แต่ตัวเลขนะคะ ในสูตรเดียวนะคะ ในผลรางวัลเดียวนะคะ มาคำนวณเนาะนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบางครั้งก็แตกทั้งสี่สี่ลาวนะคะ บางครั้งก็มาแค่ลาวเดียวหรือสองลาวนะคะ ก็พิจารณากันเอานะคะ ชื่นชอบค่อยตามเนาะ อ่าวันนี้นะคะที่สีลาวของเรานะคะ แอดได้นะคะ ได้ที่เด่นสอง เด่นสาม และเด่นที่สี่นะคะ ส่วนตัวที่น่าจะวิ่งรูดเนาะแอดชอบที่หลักสองและหลักที่สามนะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ สองศูนย์ สองเก้า สองแปดนะคะ สามศูนย์ สามเก้า สามแปดเนาะ สี่ศูนย์ ฝากเป็นกำลังใจให้การดูจนจบคลิปด้วยนะคะ สี่แปดนะคะ อ่าส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเนาะก็จะเป็นที่ สองเก้า สองแปดนะคะ แอดไม่รู้แอดใส่เสียงเพิ่มหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอาต่อนะคะอ่าปกตินะคะ ถ้าไม่เพิ่มเสียงเสียงจะค่อยมากนะคะ ที่สังเกตเนาะคิดว่าไมโครโฟนตัวเองพังนะคะ ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นที่อ่าอุ้ยขากล้องก็สั่น มันจะเป็นที่เสียงนะคะ เวลาแอดอัดคลิปแอดเอาเสียงลงนะคะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเต็มที่นะคะ ก็ขออภัยในทุกครั้งนะคะ อ่าเพิ่งเพิ่งจะรู้ว่าต้องทำยังไงเนาะนะคะ อ่าส่วนฮานอยนะคะฮานอยเนาะ ฮานอยของเรานะคะ ก็เมื่อวานนี้อุ้ยเข้ารอบเดียวนะคะเก้าหกเนาะเข้าเฉพาะตัววิ่งรูดนะคะ ก็ขออภัยด้วยตัวเจาะไม่มานะคะ ให้ที่เด่นหกไปนะคะ เด่นหกและเด่นเด่นอะไรดีเอ่ยหกและอะไรเนาะหกและสองนะคะสองไม่มาเลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เอาวันนี้ขอเฮงๆปังๆ และกันฮานอยแอดปรับสูตรนะคะ ปรับสูตรนิดนึงเนาะเพราะว่าสูตรที่เคยใช้ประจำมันหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้ ขอให้เข้านะคะ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะ เอาทุนคืนให้ได้เนาะในงวดนี้นะคะ ที่ฮานอยเนาะขอให้เข้าทุกทุกนอยเลยแล้วกันนะคะ มีเด่นเก้าและเด่นที่แปดนะคะ อ่า เก้าแปดเนาะ ถ้าสูตรไหนที่มันอ่าหลุดบ่อยนะคะแอดก็จะพยายาม เปลี่ยนสูตรนะคะเปลี่ยนสูตรที่เคยใช้นั่นแหละนะคะเอามาใช้ต่อนะคะ เอาสูตรที่เคยเข้าดีๆนะคะมาใช้เนาะ บางครั้งจากที่เคยเข้าดีๆนะคะมันก็หลุดไปเนาะอย่างฮานอยบางครั้งเราเข้าดีมากนะคะแล้วก็หลุดเนาะ นะคะในงวดนี้แอดเอาสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะมาใช้ก็ขอให้เข้าแล้วกันหลักสองของเราจะมาไหมนะคะแอดชอบไปที่นี่แหละที่วงกลมให้นี้นะคะ หนึ่ง สองนะวิ่งรูดที่แปดและเก้านะคะใครชอบก็วิ่งรูดกันไปเนาะนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วก็หก กับเก้าระวังด้วยนะคะ นะคะระวังด้วยกลับหัวกันด้วยนะคะ อ่ะส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ของเราแตกบนล่างเลยนะคะแล้วก็แตกที่สามตัว สามตัวในตารางด้วยนะคะตัวเลขในตารางเนาะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ตามลาวพัฒนาที่ไม่ไปไหนนะคะยังอยู่กับแอดด้วยดีเสมอมานะคะก็ยินดีด้วยนะคะที่ลาวพัฒนาเนาะ นะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดอย่างว่าแหละเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็พิจารณากันเอาชื่นชอบตามนะคะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี เมื่อวานนี้โอ้ยตัวเจาะไม่มาตัวมาไม่ได้เจาะให้นะคะเข้าทั้งวิ่งรูดศูนย์และวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะเข้ารูดนะคะทั้งสองตัวเลยเนาะศูนย์และหนึ่งนะคะอ่ะวันนี้เฮงๆปังๆเข้าทั้งรูดแปดรูดเก้าและเข้าที่ตัวเจาะที่แอร์เจาะให้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับสายเจาะนะคะ แปดหนึ่งเนาะก็จะมีช่วงปังและช่วงหลุดนะคะทุกแนวทางเนาะนะคะถ้ายังไม่กลับมานะคะ ก็ต้องเอาสูตรอื่นมาปรับเปลี่ยนนะคะ เอาสูตรที่ใช้ประจำนะคะคัดออกไปนะคะเหมือนกับทุกๆแนวทางที่แอดทำนั่นแหละนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมีที่แปดเจ็ด และเก้าเจ็ดนะคะ เนาะหกกับเก้าระวังกันด้วยนะคะโอ้เมื่อวานสะใจมากเลยเพื่อนจ๋าสะใจลาวพัฒนามากเลยเม็ดเดียวนะคะเต็มเต็มเก้าสองนะคะสะใจมากเลยลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะ ใครดูนะคะก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยเนาะที่ลาวพัฒนานะคะ สุดยอดจริงๆเลยแอดชอบมากแอดชอบที่เก้าสองและเก้าสามนะเก้าสองและเก้าสามแอดชอบมากเมื่อวานนี้แอดเลยแบบอืมชอบเก้าสองมากกว่าเก้าสามอ่ะยังไงขอให้มาทั้งสองคู่แล้วกันสองตัวแล้วกันเนาะแอดก็คิดเนาะ ก็เลยเม็ดเดียวเก้าสองนะคะมาจริงๆอุ้ยเนาะนี่แหละถ้ามั่นใจนะคะแอดจะให้แค่คู่เดียวแต่ถ้าไม่มั่นใจคืออาจจะมีหลายคู่นะคะอาจจะมีหลายคู่เนาะนะคะก็ มันก็ไม่ได้มีทุกงวดนะคะที่เรามั่นใจเนาะไม่ได้มีทุกงวดนะคะเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรเนาะก็ไม่รู้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะก็ใครที่ตามเมื่อวานนี้ยินดีด้วยเลยนะคะยินดีด้วยเนาะนะคะ อ่ะส่วนลาวสามัคคีของเราเมื่อวานนี้ของเราเข้าอะไรเข้ารูดสี่นะคะสายรูดนะคะสายรูดเนาะ สายรูดก็มีเฮกันไปนะคะส่วนสายเจาะก็กราบขออภัยด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋าเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะมาที่ตัวไหนเนาะนะคะอ้าวส่วนในวันนี้นะคะแอดจับให้ที่เลขเก้าและเลขศูนย์ให้วิ่งรูดนะคะเก้าและศูนย์เนาะขอให้มาขอให้โดนแล้วกันนะคะ อ่ะคู่แรกก็จะเป็นเก้าศูนย์นะคะ เก้าห้า เก้าแปด นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า และศูนย์ที่แปด ศูนย์แปดนะคะส่วนในชุดกันเนาะแอดกันให้สองคู่แล้วกันนะคะใครชอบตัวไหนคู่ไหนก็ลองหยิบยกไปเป็นแนวทางและกันเนาะ หลักสี่จะยังคงเหลือไหมนะคะ อ่าส่วนตัวเน้นอ้าวลืมเน้นลาวสามัคคีวีนะคะเอาที่สามัคคีกันก่อนนะตัวเน้นนะคะก็จะมีที่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์แปด ศูนย์ห้า และที่ ศูนย์สี่นะคะชื่นชอบตามนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและไม่หลุดนะคะพิจารณากันเอาเนาะ อ่ะส่วนลาวสามัคคี วี พี ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ขี้เกียจขี้เกียจมากเลยแยกคลิปนะคะ <laughs> ก็มีหลายท่านบอกโอ้ไม่เป็นไรแอดรวมคลิปเลยก็ได้ให้กำลังใจจนยาวนะคะให้กำลังใจกันจนยาวก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เนาะแล้วก็จะเป็นที่เก้าเจ็ดนะคะในชุดกันเนาะ นะคะตัวเลขก็ให้ราวๆนี่แหละหกคู่แปดคู่นะคะก็ลองพิจารณากันเอาเนาะก็ไม่ต้องตามทุกคู่นะคะไม่ต้องตามทุกคู่เนาะแคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะชื่นชอบคู่ไหนนะคะ ถ้าเราจะถูกซื้อตัวไหนมันก็ถูกอย่างว่าเนาะคุณเพื่อนจ๋านะคะอ่ะแคปหน้าจอกันไว้ได้เลยเนาะนะคะถ้าเราไม่มีดวงซื้อตัวไหนนะคะซื้อทั้งกระดานก็ไม่ออกก็มีนะคะเพื่อนจ๋าเนาะ ก็บางท่านแอดให้ไปนะคะ แอดให้ไปเขายังให้ไปไม่ถูกนะแต่พี่ๆบางท่านก็ ซื้อกันถูกอันนี้แหละเขาเรียกว่าดวงเนาะเพื่อนจ๋าเขาเรียกว่าดวงนะคะฉะนั้นแล้วเนาะเราก็ซื้อเท่าที่ทุนเรามีนะคะซื้อตัวไหนมันก็ถูกเนาะถ้าคนจะถูกนะคะ แอดให้ไม่ถูกเขายังซื้อถูกเลยนะคะส่วนลาวกาชาดเมื่อวานนี้เราเข้าไม่เอ่ยเราเข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะก็กราบขออภัยด้วยนะคะแอดให้ไปที่ รูดห้าและรูดหกนะคะแต่ถ้าใครหยิบหกนะคะหยิบหกและหยิบเก้านะคะไปวิ่งไปรูดเนาะเพราะว่าหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะใครชอบที่หลักหกหลักเก้าเมื่อวานนี้ก็น่าจะได้ที่เก้าเจ็ดนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะเพื่อนๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ อาตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้ไปที่เด่นเก้าและเด่นที่ศูนย์นะอืมตัวเลขตัวเดียวกันกับลาวสามัคคีไหมเออนะคะ เก้าแปด นะคะเก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เอ้า ศูนย์เก้าได้แล้วเอาแอดเขียนเป็นเก้าสองอ่ะศูนย์ สามอันนี้เก้าสองนะคะเก้าสองนะคะ เนาะอืมเก้าสองเก้าศูนย์นี่แหละเออมันเขียนผิดมันอาจจะมากันก็ได้เนาะ ตัวกันนะคะก็จะกันให้สองคู่เหมือนเดิมเนาะเก้าสี่ ศูนย์สองนะคะ ส่วนในตัวเน้นที่แอดชื่นชอบเนาะเมื่อวานนี้มันมาหกสี่ เฮ้ยไม่ใช่คนละอันเออ <laughs> คนละอันโอ้สับสนแล้วเพื่อนๆจ๋า นะ ก็ ลองดูแล้วกันใครชอบที่คู่ไหนนะโอ้สับสนมันหลายแนวทางนะคะก็ขอไปด้วยพูดผิดพูดถูกนะคะ พูดผิดพูดถูกเอาเก้าสองสองเก้านะคะ ใครจะกลับหัวเก้าก็กลับนะคะกลับเป็นหกเนาะก็แล้วแต่พิจารณากันดูนะเพื่อนๆจ๋า และก็จะเป็นที่ แอดชอบที่หลักแปดนะแอดขอไปที่เก้าแปดละกันนะคะเก้าแปดเนาะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอกันไปนะคะอันนี้เข้า รูดนะคะรูดห้าเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะเตรียมตัวนะคะสายวิ่งสายรูดเนาะ จะไม่ค่อยพลาดหรอกเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะก็นานๆจะพลาดทีเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนสายเจาะนี่ก็มีบ่อยครั้งอยู่นะคะที่พลาดไปเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะเอ้าโชว์อีกทีสิโชว์อีกทีสินะคะ อ่าปลื้มมากเลยนะคะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้อ่ะโชว์อีกทีโชว์โชว์อีกทีนะคะเม็ดเดียวเก้าสองเน้นๆเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับใครที่ตามนะคะแล้วก็ อ่า ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะที่แอดเปิดให้ดูนะคะที่ว่าอ่าสมุดมันเละเนาะเออจะมองเห็นตัวเลขกันหรือเปล่านะคะจะมองเห็นตัวเลขกันไหมนะคะอันนี้เต็มเต็มบนล่างนะคะแตกสามตัวนะคะแตกสามตัวในเลขตารางเนาะนี่แหละคุณลูกชายนะคะเอากระดาษเปียกนะคะมาวางทับเนาะมันก็เลยซึมไปหมดเลยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะในความขี้เหร่นะคะในความขี้เหร่เนาะนะคะก็นี่ถ้าใครเห็นที่ว่าตัวเด่นของแอดเนาะเด่นเด่นแปดเด่นเก้าเด่นสามเด่นสองเนาะแอดจะให้สี่ตัวนี้นะคะที่ว่าดูเด่นที่สุดเนาะ ใครจับก็คือแตกสามตัวนะคะก็จะดีดีด้วยเลยนะคะในงวดที่แล้วเนาะนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ อ่าแอดก็จะลงให้เช่นกันนะคะลาวพัฒนาแต่ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตไปคำนวณก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆนะคะก็ลงแค่แนวทางนี้ให้ก่อนแล้วกันเนาะรวมแนวทางของเรานะคะส่วนลาวพัฒนาแอดขอไปคำนวณก่อนนะคะและเปรียบเทียบตัวเลขกันก่อนเนาะว่าน่าจะมาที่ตัวไหนนะคะ เนาะ แล้วก็มันเข้านะคะมันเข้าแตกสามตัวด้วยมันเข้าบนล่างด้วยแอดเลยเกร็งมากนะคะถ้ามันเข้าเยอะขนาดนี้เกร็งจริงๆนะไม่รู้จะ กลัวมันหลุดนะเนาะนะคะงวดต่อไปก็กลัวมันหลุดก็เลยจะเกรงนิดนึงเนาะนะคะก็ขอให้ไปทำสมาธิก่อนแล้วกันในการทำคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะกลัวมันจะหลุดนะคะขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันเนาะนะอย่างน้อยๆก็ขอให้เข้าตัวฟันวิ่งรูดแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋าในทุกๆแนวทางเนาะถ้าตัวเจาะแอดพลาดไปนะคะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆด้วยนะคะทุกคอมเมนต์ดีๆเลยนะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะสมาชิกทุกๆท่านเลยนะคะโชคดีกันทุกๆท่านเลยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ